สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ ทุกคน วันนี้ก็ มาดู ช่างนะคะทำงานนะคะ ทุกคนก็เจนกได้ผู้ช่วยมาใหม่นะคะ ก็เป็นพี่ริวนะคะ มาช่วยทำรถเนาะแล้วก็ทำกับช่างนกนะคะ ส่วน เจโบก็ไปอัดฟางนะคะ ก็ บ้านช่างก็กลับมาเป็น อู่ช่างเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเสียงก็จะโป้งปังโป้งปังเงียบจากเสียงรถ เกี่ยวข้าวก็มาเป็น ซ่อมรถทำรถ10 ล้อแทนละกันนะคะ ทุกคน มาที่นี่ก็จะโป้งปังโป้งปังเสียงพวกปั๊มลมเอยเสียงอะไรเอยนะคะ ก็ว่ากันไป บ้านช่างเนาะ ก็รถก็กลับมาสภาพ แบบนี้นะคะเจ้าโรโบคอปนะถอดกันชนนะคะ หลังจากที่สาวนุ่นใช้งานอย่างหนักนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นรถขนควายของพ่อเนาะก็ยังจอดนะคะ ยังไม่มีคนวัวขนควายนะคะ แล้วก็12 ล้อนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นคัน6 ล้อแล้วก็10 ล้อของนันนะคะ ซึ่งยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ10 ล้อข้างในคือดูไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน ก็เกี่ยวข้าวเนาะเปิดกระจกเอยอะไรเอยด้วยความที่ว่าฝุ่นมันก็เข้าตามนั้นนะคะ ทุกคนแล้วนั้นก็ยังไม่ได้ไปเช็ดยังไม่ได้ไป ทำความสะอาดภายในเลยนะคะ ก็วันนี้ อยู่บ้านทั้งวันนะคะ เพราะว่า ออกมาข้างนอกค่อนข้างลมนะคะแล้วด้วยความที่ว่าเจ๊ไอติมก็ไม่สบายนะคะ น่าจะอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเด็กน้อยเนาะเขาก็เป็นหวัดเนาะ นะคะนั้นก็อยู่ในบ้านนะคะเราพอดีช่วงบ่ายนี่แหละแม่โทรมาว่าให้ไปรับข้าวฟ่างนะคะ เพราะว่าแม่ไปทำ ไปถอนฟันเนาะนะคะ ไปกับสาวนุ่นนะคะ ก็ เพิ่งออกจากบ้านนี่แหละ ก็ทีนี้ก็เมื่อวาน ไปหลังจากกลับไปจากนี่เนาะก็ประมาณ4 โมงปะ4 โมงแล้วเรานั่นแหละก็ไปทำความสะอาดรถขนควายกันต่อนะคะ ก็ล่าสุดก็ ออกไปหาวัวหาควายตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ วันนี้เนาะ ก็หมดจากงานเกี่ยวข้าวนะคะงานประจำของครอบครัวนั้นเนาะก็จะเป็นหาวัวหาควายนะคะ ซื้อวัวควาย กันต่อนะคะส่วนช่างนกก็จะเป็นทำรถรับทำรถทุกอย่างนะคะต่อกระบะทำดำนะคะ รับทุกอย่างนะคะทำสี นะคะ ก็ต่างคนต่างมีหน้าที่ เสร็จจาก งานครอบครัวแล้วเนาะก็คือเป็นงานเกี่ยวข้าวนะคะ ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ วันนี้ลมดีมากเลยทุกคนแดดก็ดีเหมือนกัน ก็เสนกจะขาย 12 ล้อนะคะ ถ้าตลาดยังไม่เปิดนะคะ ก็เห็นบอกว่าจะขาย 10 ล้อนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านนะคะ เห็นแม่พูดเมื่อวานนะคะ ว่าช่างนก อยากจะขายอยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านนะคะ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งนี่แหละที่ซื้อวัวควายเนาะแกก็ต่อให้เหลือ 1.3 ล้านนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะคะ ก็น่าจะยังไม่ขายเนาะก็ถ้าได้ประมาณ 1.5 ล้าน 1.6 ล้านพ่อบอกว่ามันก็น่าขายอยู่นะคะ ถ้าได้ 1.5 ล้าน 1.6 ล้าน เพราะว่า 12 ล้อแต่ทำมาก็ไม่ค่อยได้ วิ่งงานเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าวิ่งงานแค่ไม่กี่เที่ยวแล้วก็ช่วงโควิดเนาะแล้วก็ด้วยความที่โรควัวควายระบาดนะคะ ก็ หยุดเลยนะคะ ก็ ช่างนกก็ไม่ได้หาซื้อวัวควายเหมือนเสเมกด้วยเนาะแล้วก็ อยู่แต่ทำรถนะคะ ก็เลยเปลี่ยนว่าจะเห็นนะเห็นแพลนว่าน่าจะขายนะคะ แล้วก็ไปเป็นทำรับทำรถอย่างเดียวนะคะ เป็นต่อคอกนะคะ ก็งานช่างก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่า เออเนาะบางทีลูกค้าเก่าเขามาทำแล้ว เขาก็แบบ เขาก็กลับมาทำอีกหรือไม่ก็ประมาณว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรแนะนำให้ คนที่เขารู้จักมาทำกับเรานะคะ <coughs> ก็งานเร่งนะคะ นัดส่งลูกค้าปีใหม่นี้นะคะ <coughs> ไปทำงาน ฮะ ไปไหน ปวดเยี่ยวถอดกางเกงถอดกางเกง ถอดกางเกงก่อน อนุลุงชาติ ก็ จากคลิปที่เราถ่ายไปเมื่อวานนะคะ ลุงสะกับพี่ชาติแกไม่รู้ ว่าราวนั่นน่ะมันติดกับเหล็กนี้ แกก็ไม่ได้ถอดนะคะทุกคนเพราะว่าปกติมันต้องถอดไปทั้งเหล็กนี้เลยนะคะทั้ง ข้างหลังเนาะ เดี๋ยวเราฟังก่อนฟังเยี่ยวอยู่ แต่วันนี้ก็เป็นพี่เลี้ยง สองตัวนี้นะคะ เดี๋ยวประมาณ บ่าย 3:30ก็ต้องไปรับอีกตัวหนึ่ง อยู่โรงเรียนใหญ่ เดี๋ยวฟังใส่กางเกงอยู่ ไป ไปดูรถเป็นไรรถเป็นไรรถใครเป็นไร รถลุงชาติเป็นไรลุงชาติรถลุงชาติไม่เป็นไรลุงชาติทำรถเฉยๆ ไอ้ตรงหัวตรงไอ้นี้ก็ถอดมาหมดแล้วนะคะ ลุงชาติกินเนื้อเด้อ โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ